ภูมิใจเสนอ การฝึกงานจากประสบการณ์จริง ณ ร้านถ่ายเอกสารเคลือบบัตรและเข้าเล่มวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง นักศึกษาฝึกงานประกอบด้วย นางสาวสิริภัทร รักษ์ศรีทอง รหัสนักศึกษา หกสามสามศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์สามสาม และนางสาวทิพาภามุสิกพงศ์รหัสนักศึกษา หกสามสามศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ช่วงทำความรู้จักกับสถานประกอบการ วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสง วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงมีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นสถานศึกษาสังกัดวิทยาลัยเทคนิค กรมอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งมีการเปิดสอนครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ซึ่งปัจจุบันมีการบริหารโดยผู้อำนวยการนายวศรีบุญนาค วิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงได้มีการจัดทำโครงการมากมาย เพื่อส่งเสริมความสามารถทางวิชาชีพให้แก่นักเรียนนักศึกษา และบุคลากรทุกๆคน หนึ่งในโครงการเหล่านั้นคือ โครงการพัฒนาศักยภาพด้านการอบรม การสร้างจิตสำนึกในการเป็นผู้ประกอบการและเขียนแผนธุรกิจ ซึ่งโครงการดังกล่าว เป็นโครงการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษารู้จักการเป็นผู้ประกอบการและเขียนแผนธุรกิจ ซึ่งมีการเขียนแผนธุรกิจและได้ลงมือปฏิบัติจริง โดยการจัดตั้งกลุ่มธุรกิจของนักเรียนนักศึกษาขึ้นมา หนึ่งในธุรกิจนั้นก็คือธุรกิจร้านถ่ายเอกสารเข้าเล่มและเคลือบบัตร ที่ที่เราฝึกงานอยู่นั่นเองค่ะ ร้านถ่ายเอกสารเข้าเล่มและเคลือบบัตรตั้งอยู่ที่อาคารพันชยการชั้นหนึ่ง ซึ่งเราให้บริการในเรื่องของการถ่ายเอกสารสแกนเอกสารเข้าเล่มรายงานเคลือบบัตรให้บริการอินเทอร์เน็ตและปรินเตอร์ ซึ่งเราเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หยุดวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
คำว่า Zoom Meeting ลงไปในเว็บเบราว์เซอร์ค่ะ จากนั้นก็คลิกเลือกที่เว็บแรกนะคะ zoom dot U S ค่ะ จากนั้นเลือกที่เมนู Resource แล้วเลือกเมนูดาวน์โหลด Zoom Client ค่ะ จากนั้นรอให้หน้าต่างใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วให้กดดาวน์โหลดในหัวข้อ Zoom Client for Meeting ค่ะ แล้วก็รอให้ตัวโปรแกรมดาวน์โหลดขึ้นมานะคะ ในระหว่างนี้เราก็รอให้ตัวโปรแกรมมันดาวน์โหลดนะคะ หลังจากรอให้โปรแกรมดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้คลิกที่ไฟล์ที่ดาวน์โหลดมาแล้วก็รอให้โปรแกรมเปิดค่ะ เมื่อโปรแกรมเปิดและเกิดหน้าต่างนี้ขึ้น ให้กดที่คำว่า run นะคะ เพื่อให้โปรแกรม ได้มีการติดตั้งในคอมพิวเตอร์ของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็รอให้โปรแกรมเนี่ยได้ทำการติดตั้งในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องทำอะไรใดๆเลยนะคะ ก็แค่รอและรอนั่นเองค่ะ และเมื่อโปรแกรมของเรานะคะ ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเห็นตัวโปรแกรมหน้าต่างเช่นนี้แสดงขึ้นมานะคะ การติดตั้งโปรแกรม Zoom นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะมานำเสนอวิธีการติดตั้ง ไลน์ Application บน พี ซี Win- ระบบปฏิบัติการ Windows เจ็ด แปด และ สิบ ค่ะ สเต็ปที่หนึ่ง ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราทำการดาวน์โหลด ไลน์ Application บนเวอร์ชัน พี ซี ก่อนนะคะ โดยให้เราพิมพ์เป็น ไลน์ พี ซี ตรง search ได้เลยค่ะ เว็บที่เราจะใช้ดาวน์โหลดนะคะ คือ ไลน์ พี ซี ดอท คอม นะคะ จากนั้นให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ ระหว่างนี้นะคะ เมื่อขึ้นหน้าต่างดังกล่าวนะคะ ให้เรา ทำการเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ เลื่อนลงมาจนกว่าจะพบปุ่ม สีฟ้าๆนะคะ เลื่อนลงมานะคะจนกว่าจะพบ อ่า เป็นปุ่มสีฟ้าที่มีภาษาอังกฤษว่าดาวน์โหลดดาวน์โหลด now นะคะ ให้เราทำการคลิกเพื่อดาวน์โหลดได้เลยค่ะ สเต็ปที่สอง เมื่อดาวน์โหลดไฟล์เสร็จแล้วนะคะ มันจะมาในรูปของไฟล์นามสกุล อี เอ็กซ์ อี ดังที่เห็นเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสเต็ปที่สามค่ะ ให้เราทำการเปิด ไลน์ อี เอ็กซ์ อี ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ทำการตั้งค่าเป็นภาษาที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นให้เรากดต่อไปนะคะ แล้วก็กดต่อไปอีกค่ะ จากนั้นเราก็รอการดาวน์โหลดไฟล์นะคะ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วจะขึ้นหน้าต่างดังรูปเลยค่ะ ซึ่งหน้าต่างนี้นะคะจะบอกไว้ว่าไลน์ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เรากดปุ่มปิดได้เลยค่ะ และในส่วนท้ายของคลิปนะคะ เราจะแนะนำวิธีการเข้าใช้ระบบ ไลน์ บน พี ซี นะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ Account ของเราเข้าได้เลยค่ะ หรือจะสแกนบาร์โค้ดผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ บนมือถือได้เลยนะคะ ซึ่งนี่ก็คือวิธีการติดตั้ง ไลน์ เวอร์ชัน พี ซี ระบบการ Windows ในแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งในท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ